สื่อทั่วโลกดำเนินการภายใต้จุดประสงค์เดียวคือ เพื่อเผยแพร่ข้อมูล ส่วนใหญ่พยายามให้ความรู้ ความบันเทิง และแจ้งให้ผู้ชมทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ภารกิจนั้นอาจดูตรงไปตรงมา คือให้ข้อเท็จจริงและรายละเอียดล่าสุดโดยไม่มีอคติ แต่มีสื่อจำนวนหนึ่งที่มีเป้าหมายอีกอย่าง คือเพื่อโน้มน้าวผู้ชมไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ในรายงานพิเศษนี้ เรามุ่งประเด็นไปที่ข่าวปลอม ซึ่งเป็นพาดหัวข่าวที่เป็นที่นิยมในช่วงหลังๆนี้ ในบางสถานที่มันเป็นการดำเนินงานที่ลึกกว่าที่หลายคนคิด ในประเทศจีน สื่อหลักๆหลายสำนักต่างพูดถึงนโยบายที่ไม่ยอมให้มีการเผยแพร่ข่าวปลอม หนึ่งในนั้นคือ Global Times ซึ่งเป็นแท็บลอยด์ของรัฐที่ดำเนินงานภายใต้ People's Daily เครือหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ สื่อสำนักนี้ขึ้นชื่อในเรื่องชาตินิยมสนับสนุนจีน โดยได้ประณามสื่ออื่นๆ และประเทศอื่นๆ อย่างรวดเร็วว่าเผยแพร่ข่าวปลอม แต่รายงานประจำปีขององค์กร Reporters Without Borders อาจแย้งคำอ้างของ Global Times และคำแถลงที่คล้ายกันจากแหล่งข่าวจีนอื่นๆ ที่รัฐสนับสนุน ดัชนีเสรีภาพสื่อโลกเป็นตัววัดเสรีภาพของนักข่าวในประเทศต่างๆ ปีนี้จัดอันดับจีนอยู่เกือบที่สุดท้าย โดยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ไปดูวิดีโอที่เหมือนจะทำให้เกิดคำถามเรื่องการรายงานข่าวของจีนกันค่ะ ในคลิปถ่ายภาพนักข่าวจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือ ซี ซี ที วี เธอเดินสัมภาษณ์บนท้องถนน ลองไปดูกันค่ะ นักข่าวของ ซี ซี ที วี คนนี้รายงานสถานการณ์ในท้องถิ่น หลังเกิดแผ่นดินไหวที่มณฑลเสฉวนของจีน เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนเธอจะสุ่มเลือกจากคนในแถวมาสัมภาษณ์ แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เด็กชายที่เธอสัมภาษณ์ดูเหมือนจะถูกเลือกไว้ล่วงหน้าแล้วครั้งแรกเขายืนต่อแถว พอนักข่าวใกล้เข้ามา เธอยังพูดไม่จบ ดังนั้นเธอจึงเดินผ่านเขาไป เด็กชายคนนี้สังเกตเห็น และรู้ตัวว่าเขามาถึงเร็วเกินไป อยู่ผิดตำแหน่งในแถว เราเห็นเขาออกจากแถว กลับไปต่ออยู่ข้างหลัง แต่เขาคำนวณผิดอีกครั้ง นักข่าวมาถึงเขาอีกครั้ง แต่ก็ยังพูดไม่จบ เธอเดินต่อไป และเขาออกไปต่อแถวใหม่อีกครั้ง เมื่อเธอพูดจบ ดูเหมือนเธอจะเลือกเขาออกจากกลุ่มคนเพื่อมาสัมภาษณ์ถ้าการสัมภาษณ์ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าจริงๆ มันทำให้เกิดคำถามว่าคำตอบของเขาถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าด้วยเหมือนกันหรือไม่สำหรับจีนคอมมิวนิสต์ การรายงานข่าวแบบจัดฉากเชื่อกันว่าพบได้ทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อมีรายงานข่าวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่เดินทางไปเยี่ยมเมืองนอกปักกิ่ง เมื่อใดก็ตามที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงไปเยี่ยมประชาชนในท้องถิ่นการรายงานข่าวดูเหมือนจะเป็นไปตามแบบแผน เริ่มแรก เจ้าหน้าที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือ ซี ซี พี เดินทางมาถึงเมืองหรือตำบลที่กำหนด ซึ่งมักจะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างดูดี จากนั้นเขาก็ถามชาวบ้านเรื่องความเป็นอยู่หรือคุณภาพชีวิต ชาวบ้านจะตอบโต้อธิบายว่าทุกอย่างยอดเยี่ยม จากนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ตอบว่าดีใจที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำได้ดี โดยทั่วไปการมาเยี่ยมก็จะเป็นไปในทำนองนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่ก็อย่างที่คาด มีหลายครั้งที่มันไม่เป็นไปตามแผน และบางครั้งก็ถูกบันทึกเทปไว้ได้ กรณีหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเมืองอู่ฮั่นถูกล็อกดาวน์จากโรคระบาด นั่นคือตอนที่ซุนชุนหลาน รองนายกรัฐมนตรีของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ไปเยี่ยมที่เขตหนึ่งของเมืองอู่ฮั่น จุดประสงค์ที่เธอไปเยี่ยมคือ ตรวจสถานการณ์ประชาชน แต่สำหรับบางคน นั่นเป็นเพียงแค่การพยายามแสดง เมื่อรองนายกรัฐมนตรีเดินผ่านเขตนั้น ได้ยินกลุ่มชาวบ้านตะโกนออกจากหน้าต่างว่า มันปลอม ทุกอย่างเป็นของปลอม ในตอนนั้นชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับ เอ็น ที ดี ว่ามีการเลือกแต่เรื่องดีๆมาแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นตอนมาตรวจงาน ชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ว่าเพื่อรักษาภาพลักษณ์เจ้าหน้าที่ได้เลือกคนที่มาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัคร โดยแกล้งทำเป็นส่งอาหารให้ชาวบ้านช่วงล็อกดาวน์ มีชาวเน็ตกล่าวเสริมว่ารองนายกรัฐมนตรีต้องรีบตรวจพื้นที่และออกจากเขตนั้น เพราะชาวบ้านก่อความวุ่นวาย แน่นอนว่าไม่ใช่แค่รองนายกรัฐมนตรีของ ซี ซี พี ที่มีการลงพื้นที่ตรวจงาน ทั้งหัวหน้า ซี ซี พี สีจิ้นผิง และนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง ต่างก็ไปเยี่ยมท้องถิ่นที่มีการจัดเตรียมไว้ และบางครั้งก็เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น มาดูตัวอย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เดือนมีนาคมปีที่แล้ว สีจิ้นผิงไปเยี่ยมอู่ฮั่นตอนที่มีการล็อกดาวน์ สีเดินทางไปที่นั่น หลังจากรองนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมได้ไม่นาน นั่นเป็นการเดินทางไปเยี่ยมท้องถิ่นครั้งแรกของสีตั้งแต่เกิดการระบาด สื่อของรัฐจีนรายงานว่าการไปเยี่ยมครั้งนี้เป็นการแสดงความนับถือต่อเจ้าหน้าที่แถวหน้า เจ้าหน้าที่ในชุมชนและประชาชน การรายงานข่าวของสื่อในโอกาสนี้แสดงให้เห็นว่าสีได้รับการต้อนรับมากมาย มีอยู่ช่วงหนึ่ง กล้องจับภาพไปที่ประชาชนในอาคาร ซึ่งตะโกนทักทายสีจิ้นผิงจากหน้าต่าง แต่การต้อนรับอย่างกระตือรือร้นนี้เป็นของจริงหรือไม่ มีการโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ในตอนนั้น ชาวบ้านจำนวนมากแชร์ว่า พวกเขาถูกขวางไม่ให้ดูตอนที่เจ้าหน้าที่มาเยี่ยม โพสต์หนึ่งในสื่อสังคมออนไลน์อธิบายว่าในอาคารของพวกเขา ตำรวจเข้ามาเฝ้าทุกห้องในอาคาร โดยการตรงระเบียงไม่ให้พวกเขาเข้าใกล้ หรือตะโกนในระหว่างที่สีมาเยี่ยม อีกโพสต์อธิบายว่าตำรวจนั่งอยู่ที่ระเบียงและห้ามไม่ให้พวกเราดู มีอีกโพสต์อธิบายสถานการณ์ที่คล้ายกัน ชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายถูกส่งตัวไปที่บ้านของเพื่อนร่วมงานเพื่อจับตาดูพวกเขา ที่นั่นตำรวจน่าจะสั่งให้พวกเขาตะโกนทักทายอย่างมีชีวิตชีวาไปที่สีจิ้นผิง และขู่ว่าจะจับพวกเขาถ้าตะโกนอย่างอื่น มีคลิปหนึ่งถ่ายภาพกลุ่มชาวบ้านขณะตะโกนทักทายสี ดูเหมือนเจ้าหน้าที่จะคอยสั่งการพวกเขาอยู่ ในคลิปชาวบ้านสองคนอยู่ในบ้าน รอให้สีจิ้นผิงลงจากรถบัส เมื่อสีลงมาได้ยินทั้งสองคนถามใครบางคนว่า ตอนนี้เราตะโกนได้หรือยัง
Now.
可以喊吗？可以喊吗？习主席好！习主席好！习主席好！
ไม่ได้มีตัวอย่างเพียงแค่นั้น นอกจากเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมแล้ว ยังมีแคมเปญสื่อที่ดูเหมือนจัดฉากอีกจำนวนหนึ่งเผยแพร่ไปทั่วประเทศ ในวิดีโอนี้เราเห็นเจ้าหน้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอตำรวจจีนกำลังกวาดขยะบนถนน ดูเผินๆคลิปนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนัก และพยายามพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ แต่จริงๆแล้วสถานการณ์อาจไม่เป็นไปอย่างที่เห็น ในตอนต้นวิดีโอคุณจะเห็นตำรวจคนหนึ่งโยนขยะลงบนพื้นถ้าเธอต้องการกวาดขยะบนถนนจริงๆ ทำไมต้องทิ้งขยะลงพื้น อีกคลิปก็มีลักษณะคล้ายกัน เจ้าหน้าที่กำลังถ่ายคลิปพนักงานรัฐขณะกวาดน้ำท่วม หรือน้ำฝนออกจากถนน มันดูเหมือนจะเป็นคลิปการเอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่จีน แต่น้ำฝนมาจากไหน มันมาจากหัวดับเพลิงที่อยู่แถวนั้นยังมีอีก ในวิดีโอนี้นักข่าวกำลังถ่ายตำรวจจีน เหมือนพวกเขาช่วยเข็นรถตู้ที่เครื่องดับบนถนนที่ถูกน้ำท่วม แต่นี่คือจุดหักมุม จริงๆแล้วรถตู้ใช้งานได้ปกติ ไปดูคลิปตั้งแต่ต้นกันค่ะ ในคลิปฉบับเต็ม เราเห็นตำรวจคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนักข่าว ก่อนที่จะเข็นรถซึ่งใช้งานได้ปกติ เขาจัดฉากเรียบร้อย และเรียกเจ้าหน้าที่สวมเสื้อสีเหลืองสองคนมา เมื่อกล้องทำงาน พวกเขาก็เข็นรถเพื่อให้นักข่าวถ่ายอีกวิดีโอ เจ้าหน้าที่เพิ่งเข็นรถวีลแชร์ข้ามสี่แยก จุดหักมุมก็คือ คนที่นั่งรถวีลแชร์ลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่ภาพเดียวที่ถูกตั้งคำถาม ในบางกรณี ดูเหมือนความจริงจะไม่ได้ถูกเปิดเผยผ่านคลิปเบื้องหลัง แต่เกิดจากความผิดพลาดในการตัดต่อภาพ ในหลายสถานการณ์ ภาพตัดต่อที่เห็นได้ชัด ซึ่งมีการแชร์บนโลกออนไลน์ เรียกได้ว่าความหายนะและค่อนข้างน่าขบขันในตอนแรก เจ้าหน้าที่ ซี ซี พี บอกว่าภาพจริง ต่อมาหลายภาพถูกลบออก หลังจากภาพเหล่านั้นถูกประชาชนรุมถล่ม ตัวอย่างเช่นภาพนี้ การ์เดียน สื่อของอังกฤษระบุว่ามันอาจเป็นหนึ่งในภาพตัดต่อที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์อินเทอร์เน็ต แล้วเรื่องราวเบื้องหลังมันเป็นยังไง ในตอนนั้นมีการตัดถนนสายใหม่ที่ตำบลหนึ่งในมณฑลเสฉวนของจีน ภาพดังกล่าวควรเป็นภาพเจ้าหน้าที่สามคนกำลังตรวจสอบถนนตัดใหม่ แม้จะเห็นชัดว่าเป็นการตัดต่อภาพแต่ก็มีการอัปโหลดภาพขึ้นบนเว็บไซต์ของตำบล แต่ชาวเน็ตจีนไม่ได้หลงกล มีสายโทรเข้าสำนักงานประชาสัมพันธ์ของตำบลจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็มีการล้อเลียนบนโลกออนไลน์ โดยมีคอมเมนต์ถึงความจริงว่าชายในภาพดูเหมือนจะลอยอยู่เหนือพื้น ตามคำอ้างของแท็บลอยด์ Global Times ซึ่งมีนโยบายไม่ยอมให้มีการเผยแพร่ข่าวปลอม ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะปรากฏในสื่ออื่นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย แล้วทำไมถึงต้องทำ เชื่อกันว่าสถานการณ์นี้มีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว คือความมีหน้ามีตา การรายงานข่าวแบบจัดฉาก วิดีโอที่ถูกเลือก และภาพถ่ายที่ตัดต่อแล้ว อาจทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน และมันทำให้แน่ใจว่าภาพที่ปรากฏเป็นภาพที่ดูดี อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe NTD Thai นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ